สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับ โอเค
เมกากับลิงดำนะ
อ่า พออะไร
ปวดขี้
โอ้ย เรื่องมันอย่างไม่รอยรอเลย
โอ้ พี่พี่จั่วมาพี่ก็แพ้แล้วว่ะ
เฮีย
พี่แพ้ไหนพี่จั่วได้สี่ใบนี้นะ
เปลี่ยนสาม อืม
ตายนะ
หนึ่งสองสามโอ้โหกากที่มาเลย
ตายนะดีอะตายนะ
โอ้ใครกันแน่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเราจะมาถ่ายเอ่อ The Mad Burger กัน
โอ้ย เป็นไงมันเคยมีคนว่าอยากได้หรือไม่เลยครับจัดไปไฮทูคูไง
โอ้
โอ้โหรวดเร็วทันใจจริงๆพาเลย
เว้นเลย
ได้พี่
อุ้ย
อุ้ยพลังจัว อุ้ยเทิร์นจัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจีโซไม่ได้เข้ากล้อง
<laughs> อืมอะไรทำอะไร ทำอะไร
แวน
ทำอะไร
การ์ดสิ
ปล่อยไง
แวน
เข้า โอ้
มีเทคแวนปะมีช่องแวนไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี มีก็ขี้โกง ขี้โกงอะครับน้องๆขี้โกงอะครับ
ใส่สี่แน่นอน ผมหาเกรดสามไม่เจอ
ไม่ให้
ไดรไง
อะไร เป็นอะไร มึงเป็นอะไร
อ่าแอซิดเลยรวดเร็วใจ
ขึ้นขึ้นเกียร์สามหลังก็ได้เดียอย่าคิดมากแค่ขึ้นทีหลังเอง อย่าดิอย่านะไม่เอา
ร้อง ร้องยังหมา
อย่านะ อย่าไม่เตะ อย่านะเดีย อย่าล็อกพี่เลย
เอามันตัวอะไรออกวะ
ตัวอะไรก็ได้ออกโตแล้ว
เอา
โตแล้วเอาอะไรก็ได้
เอาเร็วเดียเล่นไม่เป็น
มึงเอาพระเจ้าออกไง
กับจีการ์ดเหรอเออก็ได้ เล่นไม่เป็นเหมือนกันเอาว่าเอาจีการ์ดออกไป
<laughs> เออ
อ่า เพราะอะไรไม่รู้
กระจอกยิง
ต่อจริงต่อจริง
ไม่ไม่ล็อกใช่ไหม
ความหนึ่ง
ความหนึ่งล็อกเดียความหนึ่งพี่เลือกล็อก
ความหนึ่งล็อกเลยนะไม่ต้องกินอะไรใช่ไหม
มันกินอะไรกินบาสเดียกินบาส
อ๋อ
ยโส
หาเกตหนึ่งไง
หากินหนึ่ง อืม
ไม่รีบ
ไม่รีบก็ตายเดี๋ยวก็ตาย
ตัดมา
ไม่ตัด
แวน
จีกัดไปเลย
คีแวนพลังตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิบแปดแวน
โอ้ย
ผ่านเทิร์นเนี่ย
ไหล
โอ้โห
สกิลเมื่อลงแหวน ห้ามคอ
จัดไปไฮบาฮู
หรือว่าเล่นอีกแถวเล่นแถวนี้แหละ สกิลถ้ามันมีตัวนอนอยู่จั่ว โอ้ โอ้อะไรกันเหลือเชื่อผู้ชายคนนี้สุดยอดจริง สุดยอดจริง
ชอบจริง
ห้ามเสร็จ
โอ้โห
เวน
ได้สิ โนทิกโอ้โหทิ้งไตเคีย
อืม เวนขอหมื่น
คอหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ใช่
กาดด้วยคีฟอย
จบเทิร์น
เทิร์นจัว โอ้โห สไตล์โชว์แบบคุณชินนะ เทคถามต้องใช้เปล่าวะ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ อ๋อจบ turn ปลดล็อกนี่มา sorry
เทคตัวนี้ไม่ไม่กดฐานแล้วกัน ไง เออ
ลากมือมาล็อกเลือกเดียเลือกช่องอะช่องว่างนะ
ผมเลือกช่องใช่ไหม
ใช่
ข้างหน้า
ก็เฉยๆครับ พี่ก็เฉยๆครับน้องๆพี่เหม็นจะสั่นกลัวสักเท่าไหร่เลย
มันวนแบบสับเข้าไปใช่ไหม
ใช่ล็อกหลังไอ้สัตว์ไป
ล็อกหลังอย่างเดียวอะแวน
ล็อกหลังอย่างเดียวใช่ล็อกได้แค่หลัง โอ้
แวน
ลาก่อนนะไอ้เออจิกาด มีไหม
สอง
ทำไมไม่มือน้อยยังวะ เดี๋ยวนะเดียทำไมมือมึงน้อยยังวะ
เดียคือผู้ที่เล่นทุกเด็กมือน้อย
อันนี้สามหกอันนี้ได้หนึ่งอยู่
สองได
อืมเดี๋ยว
ได้นะ อ่า
สามไปเลย
สามได้นะ
เออ
ข้าง
อืม
ข้าง
อืมดีนะกูไม่สองได้
ยี่สิบสามสองขี้
อืม จีกาด โอ้ย ยี่สิบหกจบไหม
จบเลย
สกิล โซบาสความแดมดิแล้วก็ไงแดม
อุ้ยโหดร้ายจริงๆสมกับเป็นกิโดร่าเลย
ไปไง มีไป
มี หกใบ
หกใบเลยเหรอ
ใช่
หกใบเลยเหรอ
ใช่
หกใบเลยเหรอ
เออหกใบ
<laughs> เป็นอะไร
คนหล่อเท่ไงหล่อเท่สมาสุขุมนุ่มลึก
เอ้ยคิดไม่ออกจริงอะ
อายะใช่ใช่
น่าแถวเดิม
จัดไปไฮโซคู
สกิล แช่ถ้ามันนอนอยู่พี่จั่ว วันตี เออพี่ไม่พี่หน่อยไม่ได้
เทคว่าไงวะ
เทคบอกว่า
กาดเสร็จจั่วปะ
จั่วสามจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งถ้ามันมีล็อกสาม
โอเค
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้เดี๋ยวยังไม่จบกูขอห้าพัน
ขออีกห้าพันนะเสร็จได้ปะ
เก็บได้เก็บได้
แปะ
อ๋อ
ปลดล็อกไหมพี่เทิร์นจั่วรวดเร็วทันใจ Strike Generation Strike Generation กี่แดมนะห้าแล้ว
ห้า
สอง ล็อกตาม G วะตัวนี้
ใช่
สกิลเนาะอันนี้เข้าโซใช่ไหมแล้วก็ชาร์จอีกสอง
อืม ชาสองไงสอง
สกิลมันล็อกตาม G ใช่ไหม
ใช่ใช่โซบัส
โซบัสหนึ่งหงายตัวเองเนาะ
โอ้ย
ล็อกไปกี่ใบวะ
เยอะอยู่
หงายตัวเองเนาะล็อกไปล็อกไปสามพี่
สามมาเลือก
ใช่ แถวหน้าสองแล้วก็ตัวเริ่มหนึ่ง ก็งี้ไงล็อกไปอีกหนึ่งไปล็อกแถวหลังไป
โอ้ แล้วมึงจะกูปลดล็อกเพื่อไอ้สัตว์มึงก็บอกว่าวนดิว่าดีอะ อืม
ความ
กูเลือก
เข้าช่องเรียกาดสูงกว่าสามารถถ้าจะคู่แข่งเลือกลงช่องเรียเอาลงมา
มีช่องเดียวไอ้สัตว์
ตัวนี้แถวหน้าบวกหกพัน
อืม
อ่าแล้วก็แถวหน้าบวก
หมื่นห้า
บวก สามพันตาม
หมื่นห้าแถวหน้าบวกหมื่นห้าไม่ตามล็อก
เนี่ย อ่าตามล็อกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บวกบวกไปสิบห้าบวกไปบวกไปยี่สิบเอ็ด
อืม
แวนบวกหมื่นห้า สามสิบห้าสิบเอ็ดห้าห้าหก ได้นะ หนึ่งสอง สามโนทิก
โอ้ยฮิวโชฮิวโช
แวน ก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเมกาเคออสสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็กด subscribe อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ภูเทพซ่ากดด่ากันไป
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย